สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะของจังหวัดลำปางนะคะ เป็นบ้านเกิดของแฟนแก้วเองนะคะ แฟนแก้วอยู่จังหวัดลำปาง แฟนแก้วชื่ออะไรรู้ไหม น้องแรดนะคะ น้องแรดหรือน้องมะม่วงแรดนะคะ บ้านน้องก็จะติดอยู่ ใกล้ๆกับ คลองชลประทานนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ ติดลำคลองเห็นไหมคะ พี่ๆท่านใดเคยไปเที่ยวลำปางบ้างเอ่ย ภาคเหนือสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปชม เจ้ามอมแมมหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือเจ้าด่างนะคะ คนคงสงสัยว่าอะไรคือเจ้าด่างเจ้ามอมแมมใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวตามแก้วไปชมเลยค่ะแอนแอนนี่ไง เจ้ามอมแมมนะคะ แม่เพชรตั้งชื่อไว้ว่าเจ้ามอมแมม แต่แฟนแก้ว หรือน้องแรด ตั้งชื่อว่าเจ้าด่างนะคะ เพราะ รอยเป็นแต้มๆนะคะ มันลายเป็นตัวเขาลายนะคะ เขาก็เลยเรียกเจ้าด่างหรือเจ้ามอมแมมนะคะ นี่น้องแรดก็เอามัมใส่แอปเปิลให้ เจ้ามอมแมมรับประทานนะคะ นี่แทะใหญ่เลยนะคะ แทะอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ นะ นี่มีลูกเล่นด้วยนี่ อุ้ยอยากเป็นกระต่ายจังเลยที่รักแน่ <laughs> เจ้ามอมแมมบอกว่าโอ้ย คนกำลังกินมากวนอยู่ได้เนาะนี่แน่ นี่แน่ ว่าด้วยว่าเจ้าของเห็นไหมคะ นี่เอ้ามีอาหารเม็ดด้วย มีอาหารเม็ดด้วยนะคะ กินเก่งจริงๆเลย เจ้าของก็กินเก่ง เจ้าด่างก็กินเก่ง เก่งทั้งคนเลี้ยงเลยอ่ะ โอ้ยเก่งหมดเลย นี่มีผักด้วยกินผักด้วยนะคะ กินเก่งจริงๆเลยนะคะ หน้าตาน่ารักจะตายให้ชื่อเจ้าด่าง <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมกินไปด้วยมองหน้าเจ้าของไปด้วยไหมนะ เห็นไหม กินไปด้วยมองหน้าเจ้าของไปด้วยน่ารักจังเลย เห็นกระต่ายแล้วนึกถึงพี่แดงใบเล่นะคะ เขาเวลา เขาขึ้นช่องแก้วนะคะเขาเรียกฉายาอะไรฉายา แดงสองวิแอะ เขาก็จะขึ้นไปโชว์กระต่ายนี่แหละค่ะน่ารักมากเลย น้องแรดก็ลูบหัวนะคะ นี่ น่ารักน่ารัก กินอิ่มหมีพี่มันเลยนะคะ ก็ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ นี่ กำลังน่ารักเลย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันพักผ่อนนะคะ หรือว่าในวันทำงานด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ นี่ได้เวลาแล้วแอนแอนกินไม่หยุดกินไม่หยุดเลย กระต่ายน้อยนี่กินไม่หยุดเลย บ๊ายบายจ้าเจ้ามาแมม